ใส่นี่ละกบปีนี้ อุ้ยงูกินกบผม พี่น้อง โอ้ย งูกินกบ หมอบกอจอเลยพี่น้อง สวัสดีครับผมมาอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ด กบเราครับผมพี่น้อง กลับมาใหม่นี่อีกแล้ว โอ้น้ำบกลงหลายพุ่นนะกบเต้นขึ้นทั้งโคกกับมีครับ เมื่อกี้กบ นั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง นั่งอยู่หมองห้อยใส่ ลุยเลย กบหลายครับ หน้าป่าเนี่ย เจ้าของเพิ่นอยู่ไต้หวันบ่ละ เพิ่นบอกว่าใส่ครับ ใส่เอากบให้แน่ว่าท่าน กบมันเต้นกับเขามันล่ม มา <laughs> เลยมาใส่เพิ่น ร้านจักหน่อย พี่น้อง บอกเลยที่เด็ด ไม้นี่ที่เด็ด จะห้อยผมหรอไม่ใช่นี่ ชิบ ถือไว้ไม้นี่ พูดอะ กบเต้นอยู่ทั้งโคกกับมี ไปลุยครับผม ใส่กัน ถือดีดีนะพี่น้องไม้นี่ ไม้เด็ดเท่าได้เลย ที่เด็ดบอกเลยครับไม้นี่ที่เด็ด ใส่อ่อม ว่านี่ กบตัวใหญ่เริ่มตัวใหญ่แล้วไป รุ่นกันมืออื่น พวกมืออื่นพะนะมือแรง พามายามครับผม หากินแตะเอานี่แหละเอากบได้หลาย ฟ้าเป็นครึมๆอยู่แต่ฝนตกก็คือสิได้กบอีกอยู่ สวัสดีตอนค่ำๆครับผมพี่น้องเหมือนเดิมคือเก่าแล้วครับ โอ้ยกบนางเฝ้าเบ็ดอยู่คือบ่ถือเบ็ด กบนางเฝ้าเบ็ดอยู่ว่าหันนี่ คือบ่ถือ แสดงว่าหลุดไปแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกครับผม แหไม่กินอีก อ้าวหลังนี้โดน ครับผมมาแล้ว แต้มแรกของเราครับวันนี้ เก็บแต้ม หนึ่ง นี่ใส่ไม้เด็ดเท่าได้ด้วยนี่ ฝนลิ้นตัวนี้ ไม่ถูก โอ้หอยหลุดพี่น้อง จำหลักอยู่นี่ เห็นบ่ครับนี่หอยหลุด บ่ถือ หลุดก่อน ไป เก็บเงี้ยก่อน ตะกอเขาตีพี่น้อง แฮ่ เรียบร้อยครับ แต้มที่สอง กบใส่ง่ายขึ้นก็เก้าหลายอยู่ จัดไป สองแต้ม เห็นแต่เสา ลักเบ็ดตีน ซื้อจากกันตัวพี่น้อง นี่ครับผม ตัวที่สาม ลักเบ็ดตีนละแมนเลยครับ ฝนลิ้น ง่าย ใส่พี่ ฝนลิ้นเหรอพี่น้อง เฮียบ่เหมือด อีหยะ เป็นตะถือกคักบ่ถือก น้ำแก่น้ำมุมนี่ โอ้กบกระโดดลงเต็มอยู่พี่น้อง คือบ่กินเบ็ด โอ้นี่ถือกอยู่ครับ นี่ นี่ครับผม กบกระโดดลงเต็มเลยว่าหัน โอ้ยเสือกกระสิขาดเหรอ ไงขาดเลยดิ ลองใส่ไปมั้ง ห้ามหมานหลังนี่ อุ้ยหลุดครับพี่น้องถ่ายไหม มึง ถือจนหลุดครับผม ตัวนี้เตือนจะได้ว่าหัน <laughs> กำลังสิทายว่าติดแล้ว หลุดซ้ำ ทำไม เดี๋ยวก็มากินอีกครับ ไฟห่างแต่ โอเค กระโดดลงตะอู้หลังนี้ถือครับผม แจ๋ว นะพี่น้อง กบตัวเท้าเลยเด้ครับ ตัวที่หาครับผม ถ้าเยื่อทีละเครื่อง ไม่ใส่หลายเลยพี่น้อง เหยื่อเฮาหลาย อย่าฟังนี่ว่าถือเลย เจ้าบักหอย บักหอยมากิน เรียกสองสามหลังครับเดี๋ยวมึงไปจนเบิดเลย หอยเชอรี่หลาย คืออีกแล้วฟังนี่ถือดีแท้ พี่น้อง เลี้ยงหลังเลยครับเนี่ย นี่ว่าที่เด็ดผมบอกแล้ว อีกนิดเดียวสิหลุดนี่ สวย สองหลังสุดท้าย ฟังนี่บ่มีหรอวะ พูดน่ะเสียงกบอ่ะ อียะ บ่ถือพี่น้อง บ่ใส่เงียกัน มันตกดินแหละ ผลงาน รอบแรง6 ตัวครับผม ตัวเท่าๆหรือว่าเท่าได้ครับเนี่ย เดี๋ยวมืออีกก่อนเมื่อกี้มันนั่งเฝ้า บ่ถือ บ่เข้ามากิน ละล้อมือกันเศร้า พี่น้อง มาลุ้นกันครับ ลุ้นกบใหญ่ยามมื้อเช้า ถืออีกแล้วพี่น้องครับ ช้ำไปว่าหันเหนียวหลังนี่ เห็นเบ็ดดิ้นกันหรือยังมาเมืองครับถืออีหลีพี่น้องเมือง กินไว้บ่ เห็นเบ็ดเป็นดินดิน เรียบร้อยครับผม ตัวที่7เก็บไป ยะ ถือบ่ บ่ถือหรอกถือตะลังนี่แหละ ไปครับผม เก็บแต้มน้ำมือขึ้น สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องบรรยากาศ ฝนตกดินลิ้นจักหน่อยหนึ่งครับมาลุ้นเบ็ดกันพี่น้องยามมื้อเช้า ซื่อๆอยู่พี่น้อง เบ็ดเฮาไหมพุ่นถือกอยู่พุ่น แต่ว่าหลังนี่คือถอนเบ็ดครับผม อุ้ยงูกินกบผม โอ้พี่น้อง โอ้ย งูกินกบ เมือง พี่กบอยู่พี่ มันโตกบ โอ้เสียดายเด้พี่น้องครับ กินกบตั้งเมื่อคืนนี่แหละ เดี๋ยวค่อยปล่อยมัน <laughs> ใหญ่เลย ถืออยู่หลังพุ่นครับ ดินอยู่พุ่น ตรงนี้ว่าถือ กบยังเรียนเต็มอยู่เลยพี่น้อง โอ้ยขี้ตมไหม คือมวนออกหลอกแต่เนาะ นี่ครับผม มวนออกหลอกเลย ใส่นี่ละกบปีนี่ หนึ่งแต้ม จัดไป ทางนี้ห้อยหลุด ห้อยถือหมุนเต็มอยู่นี่ ไปครับ หลังนี้ถืออีกแล้วพี่น้องครับ เมื่อคืนก็ถือได้ครับนี่ ถือดีแท้หลังนี่ ถือสามตัวนี่แหละ นี่ครับผม <coughs> รุ่นเดียวกันเหมือนเลยกบ ตัวตรงเห็นมาเลยเด้ อู้ถือเลี้ยงหลังเลยพี่น้อง หลังนี่ตัวใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวพาลงไปเมือง อยู่ต่ำพด สองหลังเลี้ยงอ่ะเป็นไหน หมอบก็จอเลยพี่น้อง ก็เข่ามัน เก็บต้นเข่าให้เพิ่นดีๆก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิด่า เจ้าของเพิ่นเมืองคลิปอยู่ <laughs> โอ้ตัวงามเลยพี่น้องตัวนี้ แจ๋ว ห้อยดินจนล่า นะ เก็บไปแต้มที่4ครับ มาลุ้นน้ำกันมึง ว่าจะได้จักตัวมั้นี่ นี่บ่ถือ <coughs> เรียบร้อยครับผม หลังนี้เรียบร้อย พี่น้อง บักจ่องน้อยครับ แจ๋ว แต้มที่5จัดไป ว่าหลังนี่ มันมีห้อยถือเลย แต่ว่าเงียเหมือด โอ้น้ำแห้งพี่น้อง แต่มีน้ำจะน้ำแห้ง หลังนี้ย้ายมาเหมือนกันนะเดี๋ยวถืออีกแล้วครับ เพื่อนหลังนี้ก็ถือ ย้ายมาจากฝั่งกันแท้ไปใส่ผล น้ำมันลดลง ตัวที่6บ่ครับ6แต้ม อันนี้ถือเราไปของยารุด ห้อยถือ คืออีกครับผมหลังนี้ นี่ กดจองยองอยู่นี่ <laughs> โอ้เมืองดีแท้พี่น้อง ทางนี้เมืองดีแท้ กระเพาะมันออกมาเลยครับเนี่ย บ่ตายดอก อุ้ยหลังนี้ก่อเขาเพิ่น เรียบร้อยครับผมพี่น้อง นี่ ของก่อเขาเพิ่นอยู่นี่ บ้านตัวใหญ่ตัวแรก โอ้ยของอยู่สีเนาะ หัวเขียว แต้มที่8ตัวใดกลืนแย่จะเป็นสี่หรอพี่น้อง8แต้ม ยังเหลืออีกหลาย หลังครับผม บ่ถือ โอ้หลังนี้ถืออีหยังกินนี่ ถือกี่ได้ครับนี่ แต่ว่ากบอยู่ในน้ำพี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง มันงูอีกทีคือกบใหญ่กินมันครับ ไม่เอา บ่งูกับกบใหญ่เหรอครับนี่ เห็ดแบบนี้ ไป <coughs> บ่ถือหลังนี่ โอ้หลังนี่ถือ อย่างอีกแล้วครับพี่น้องว่า มันตายซื่อๆหลังนี่ โอ้หอยถือกินครับผมนี่ ถือกบง่ายกินครับ หลังบาดเบิดเลย โอ้หลังนี่ห้อยหลุดพี่น้อง มึง เอาไปได้สองตัวเหรอ ห้อยถือกบใหญ่กิน มันหลุดได้ครับกบใหญ่นี่มึง เบ็ดมุนหมดตลอด หลุดได้ ห้อยถือจนมุนครับ ต้นเข่าจนมุนหมด บ่อยู่ โอ้ก็เป็นสี่เนาะ เอาบ่ได้ บ่ถือ บ่ครับ เบิดแล้วครับ8ตัว ที่จริงก็สิได้10ปุ่นละครับ มันบ่ตาย สรุปผลงานกันจักหน่อยพี่น้อง เมื่อคืนได้7ตัวพอผมเทออกหมดหรอ เช้าได้อีก8ครับ พอได้ไปอยู่ไปกินอยู่ดอก ติดงูหลังหนึ่ง กินทีละ11ตัว ติดงูหลังหนึ่ง คิดจังใดก็มันดีพี่น้อง <coughs> เบ็ดก็คือสิขาดเลยล่ะ ปล่อยคืนเจ้าของหน้าเพิ่น อันนี้งู กินกบครับผมมีพิษดอก งูแสงอาทิตย์ พิษอ่อนงูหมูนี่ กินกบกินปลา หมูนี่กินลูกงูน้ำครับนี่งูหมูนี่กินลูกงูมีพิษกินลูกงูเห่า กินลูกงูเหลือมเป็นตะปล่อยมันอยู่ งูชนิดนี้บ่เป็นอันตรายกับคน แต่ว่าเป็นอันตรายกับกบ เพราะว่า ใส่แงบนี่โอ้เข่าดีย่างคักเลยพี่น้อง เข้าดีครับใส่แงบนี่ชุบปีบางหลัง2-3ตัว แงบ น้ำใส่แงบ เต็มแงบคือไม่จะงูนี่แหละ ไปเดี๋ยวปล่อยมัน เห็นมากินกบพ่ออีก ให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันครับพี่น้อง เอาเบ็ดขึ้น ไป ต้องเอาไปยักไหม เดี๋ยวเรียกยักเบ็ดไหมมันนี่ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังแรงแก่นะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับ8 แต้มตอนเช้า